พามาชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ และนี่คือ Lambretta จี สามห้าศูนย์ นะครับ ตัวท็อปสุดของ Lambretta นะครับนะเป็นเครื่อง สามร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ป้ายแดง สองแสน กว่านะครับ มือสองจัดมาแล้วนะครับ ราคาเล้าๆกันเลยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ Lambretta จี สามห้าศูนย์ สีน้ำตาลปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ย้ำว่าคศสองพันยี่สิบห้า แท้ๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โลเท่านั้นนะครับนะใหม่กริบนะครับ สภาพป้ายแดงนะครับ ใครที่กำลังมองหาป้ายแดงนะครับกำลังดูรุ่นนี้อยู่นะครับ ลองมามองคันนี้นะครับ มือสองนะครับ สวยๆนะครับ ป้ายทะเบียนเป็นประจวบนะครับ ท่านผู้ชมนะสภาพบอกเลยว่าป้ายแดงนะครับ ลองสังเกตนะครับ อันนี้รถเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ อะไหล่แต่งมีแหลกหลังให้นะครับ แล้วรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นตัวชาร์จแบตนะฮะติดมาให้นะครับยางหน้าเต็มๆนะครับนะกุญแจนะครับ มีทั้ง keyless นะครับ แล้วก็มีกุญแจดอกนะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับนะใต้เบาะจะมาดูใต้เบาะก่อน ใต้เบาะก็จะมีเป็นกล่องของ Lambretta นะครับ ในนี้ก็จะเป็นกุญแจนะครับสำรองนะครับ มีมาให้นะครับ แล้วก็มีกระจกนะครับ กระจกเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับนะมาดูเลขไมล์ครับ คันนี้วิ่งอยู่นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้าโลนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ สตาร์ทแชร์เดียวติดนะครับสายด่วนโทรครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก เก้า สี่ เก้า หก เก้า หรือแอดไลน์ครับ วี เอ เค วาย ดี โอ เอ็ม วี เอ็น หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ Lambretta จี สามห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม รายละเอียดและผ่อนเดี๋ยวลงไว้ที่ใต้คลิป